ผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกสิทธิ์ ลิ้มสุวรรณนะครับ จะมา อธิบายความในรายละเอียดของการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติวิชาชีพของ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยให้สู่ความเป็น แห่งชาตินะครับ ในกระบวนการของการสัมมนาหรือการประชุมวิชาการครั้งนี้นะครับ จะพยายามรวบรวม ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับแล้วก็นำไปสู่ กระบวนการที่จะได้มีการยอมรับกันทุกฝ่ายนะครับเพื่อให้เห็นทั้งผู้ผู้ใช้นะครับผู้บริโภค ผู้ประกอบการนะครับหรือผู้ผลิตนะครับรวมไปจนถึงทั้งฝ่ายวิชาชีพหรือทางวิชาการนะครับที่รวบรวมไปจนถึงฝ่ายภาคราชการต่างๆที่ควบคุมหรือกำกับดูแลนะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับประเทศไทยในอนาคต ในการที่จะนำไปสู่ขบวนการของการประกอบวิชาชีพข้ามชาตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตที่กำลังจะ คืบคลานเข้ามานะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อย่างไรก็ตามใน ในกระบวนการอันนี้นะครับจะเป็นสำฤทธิ์ผลได้ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ก็จะต้องเป็น ต้องเป็นความเข้าใจร่วมกันนะครับของทั้งผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ทั้งฝ่ายผลิต ฝ่ายบริโภคนะครับ รวมไปจนถึงทั้งฝ่ายที่สนับสนุนนะครับให้มีการการข้ามชาติได้อย่าง อย่างสมควรและแล้วก็โดยมีศักยภาพที่สูงนะครับแล้วก็เป็นไปอย่างกลมกลืนกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ในการนี้นะครับถ้าเผื่อ ท่านผู้มีเกียรติทุกๆภาคส่วนนะครับ เห็นจะได้เห็นความสำคัญว่าเราน่าจะ ได้ มีส่วนร่วมกันทุกๆเรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือคิดว่าน่าจะมารับรู้รับทราบว่ามาตรฐานที่ ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบวิชาชีพของเรานะครับอันนี้มีอะไรแล้วที่เป็น ในถึงระดับชาติแล้วนะครับแล้วก็มีระดับไหนมั่งที่คิดว่าทางเราคงต้องเริ่มดำเนินการเพื่อให้เพิ่มพูนได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีมาตรฐานอะไรอีกนะครับที่คิดว่าทางผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยจะนำถือมาเป็นกรอบเพื่อนำไปสู่การเจรจาในการประกอบวิชาชีพข้ามชาติหรือนำไปสู่การค้าขายหรือประกอบธุรกิจร่วมกับประเทศอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ